ครูไม่ได้เริ่มจากแรงบันดาลใจที่ศูนย์ ครูเริ่มจากแรงบันดาลใจซึ่งเคยแรงกล้าแต่อาจจะอ่อนล้าลง แต่พร้อมเสมอนะคะที่จะมีใครสักคนมาช่วยจุดประกายด้วยตัวอย่างที่ดีด้วยกำลังใจ ด้วยคำแนะนำสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะมันก็สามารถจะลุกโชนขึ้นได้เดนคิดว่าผู้มีคุณูปการคือคนที่ทำสิ่งเหล่านี้ได้ทำให้คนอื่นเกิดความศรัทธาแล้วก็คิดว่าถ้าเราทุ่มเท ได้สักครึ่งหนึ่งของเขาเนี่ยเราก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมของเราในโรงเรียนของเราหรือในตัวเด็กของเราได้นะคะเห็นใจกรรมการมากนะคะเดนคิดว่าเป็นหน้าที่ที่ยากลำบากมากแต่ก็เป็นหน้าที่ที่ต้องรู้สึกภูมิใจเพราะการที่ ได้รับความไว้วางใจให้ท่านเป็นกรรมการเนี่ยก็แสดงว่าท่านเองก็เป็นผู้มีคุณูปการกับวงการศึกษามาก่อนสิ่งที่สำคัญมากกว่าคือการส่งสัญญาณไปสู่ครูทั่วประเทศว่านี่คือคนประเภทที่เราอยากได้รางวัลนี้จะเกิดขึ้นอีก ทุก2 ปี แล้วก็เรียนเชื่อว่าจะมีความยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นตามลำดับเมื่อเป็นการรับรู้กว้างขวางมากขึ้นเพราะฉะนั้นการส่งสัญญาณในปีแรกเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญว่าคนประเภทไหนคือคนที่เราเลือกคนประเภทไหนคือคนที่เราศรัทธาและคนประเภทไหนคือคนที่เราอยากให้มาสอนลูกหลาน ในประเทศของเรานี่คือเวลาที่ท่านจะทำอะไรเพื่อเชิดชูครูที่ท่านรักเคารพได้อย่างแท้จริง ส่งตัวอย่างมานะคะส่งชื่อของคุณครูมาเพราะแม้ท่านอาจจะไม่ได้รับการคัดเลือกแต่การที่มีลูกศิษย์คนหนึ่งนึกถึงท่านและเสนอชื่อท่านเนี่ยเดนคิดว่าอันนั้นก็คือรางวัลสูงสุดสำหรับครูที่ได้ทุ่มเทชีวิตเพื่อศิษย์นะคะ